สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปซ่อมบ้านกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศในวีนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้บีก็มาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ <laughs> มาเข้ามาปัว วันนี้นะคะก็พากันมาซ่อมบ้านนะคะ วันนี้ลูกน้องมาด้วยนะเพื่อนๆแอปเปิลร่วงอีกแล้วน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวบีจะเก็บ เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แฟนของบีเขาก็พาลูกน้องนะเพื่อนๆมาด้วยนะคะ โอ้โห อันนี้สวยมากนะเพื่อนๆ แบบว่ามันแอปเปิลธรรมชาติเนาะ พาลูกน้องมานะคะ ให้ลูกน้องมาทาสีห้องข้างบนนะคะ ก็เมื่อกี้นี้บีก็ขึ้นไปนะคะ ทำความสะอาดพวกไอ้พลาสติกสีขาวนะ พวกสวิตช์พวกปลั๊กไฟอะไรแบบเนี้ย แล้วก็แฟนก็ดูนะคะ ความเรียบร้อยนะว่ามันจะต้องทำอะไรอีกบ้างนะคะ ก็วันนี้ถ้ามาสองคนแบบนี้ก็อาจจะได้งานเยอะอยู่นะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็เป็นบริเวณบ้านนะคะ ตอนเช้ามีแม่คะนิ้งนะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดมันออกแล้วนะ แม่คะนิ้งก็ละลายไปหมดแล้วนะคะ หนาวมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้จะพาทัวร์ทีเดียวเลยนะคะ ตอนบ่ายๆ ตอนที่ใกล้จะกลับเนาะเพื่อนๆ ว่าวันนี้นะคะเราได้งานอะไรกันบ้าง
Ja, da auch das aussieht, oder?
ตอนนี้นะเพื่อนๆ เรานะคะก็ได้ไปซื้อที่ปูพื้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าทีแรกว่า จะไม่ทำนะคะ แต่ว่า แฟนบอกว่า มันเสียนะเพื่อนๆนะคะ มันไม่สามารถที่จะซ่อมได้ แกก็เลย ไปซื้อนะคะ มาใหม่นะ แล้วก็เอามาปู
Schön stark.
<laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้แฟนเรานะคะก็ปูมานะคะได้เยอะ ประมาณนะคะ ครึ่งกว่าๆแล้วนะ เหลืออีก ไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ห้องนี้ค่ะ ก็ทาสีเสร็จแล้วนะคะ ห้องนี้ก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า พื้นห้องนะคะ จะได้เปลี่ยนไหม แต่ห้องนี้มันผุเยอะนะคะ แฟนบอกว่าถ้าเกิดว่าซ่อมขัดใหม่นะคะ มันก็ จะไม่ได้นะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องซื้อพื้นใหม่นะคะ มาปู เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะเขาก็มาเอาปูนนะคะ อุดรอยนะคะ ที่มัน ปูนนะคะ มันหายเขาก็จะเอาปูนนะมาอุดรอย แล้วก็ล้างนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ ให้พื้นเรานี่นะคะสะอาด ไป ขึ้นมาข้างบน ไป แฟนของบีอะค่ะ เขาทำอยู่ห้องข้างบน เนี่ยเพื่อนๆ พื้นนะคะ ห้องเนี้ยน่ะดีมากเลยเห็นไหม นะคะ ไม่ต้องทำใหม่นะคะ โทนี่มานี่ลูก มาทางนี้ <laughs> เชิญค่ะคุณโทนี่ เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าบีเปิดไฮซุงตัวเล็กไว้ นี่จ้ะ อุ้ยหนาว อากาศเย็นมากค่ะ เนี่ยจ้ะ <laughs> บีแฟนบีเขา ให้บีขึ้นมานั่งรอบนนี้เนาะ บีก็จะมีพวก มือถือนะคะ มีไฮซุงตัวเล็กๆบีว่าบีจะนั่งคุยกับเพื่อนๆ บีถอดรองเท้าโหเดิน ข้างล่างนะคะ อากาศเย็นมาก แล้วก็วันนี้โทนี่นะคะสร้างเรื่องอีกแล้วนะจ๊ะ มาถึงได้ประมาณ ไม่ถึง10นาทีนะเพื่อนๆ เราก็เห็นว่าพอมาถึงเราก็รีบเก็บแอปเปิลนะคะ นู่นค่ะ เก็บแอปเปิลเสร็จได้ไม่ถึง5นาที โทนี่เดินผ่านบีบีก็ได้กิน ขี้แมวอีกแล้วค่ะ นางนู่นเลยไปคุกขี้แมว บีเลยต้องได้นั่ง อาบน้ำให้น้องนะ แล้วมันก็ไม่มีน้ำอุ่นนะคะ ที่นี่ตอนนี้นะ ก็เลยต้อง พยายามนะคะ พากัน บีอาจจะต้องคอยดูแลโทนี่นะ <laughs> นี่นะเพื่อนๆดู ยังแฉะอยู่เลย ยังเปียกอยู่เลยนะคะนี่ คือแฟนบีเขาบอกว่า หมานะคะ เขาจะชอบขี้แมว เขาคิดว่าขี้แมวนะคะ เป็นแบบคล้ายๆกับถ้าเป็นคนเราเราก็แบบฉีดน้ำหอมใช่ไหม แต่ว่าน้องหมานะคะ พอเจอขี้แมวก็คิดว่าตัวเองอ่ะแบบได้ฉีดน้ำหอมนะคะ เขาก็จะลงไปคุกเลยนะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ย โทนี่นี่เป็นบ่อยมากนะคะ บางทีนะคะ วันหนึ่งอาบน้ำ2รอบไปคุกขี้แมว คือเราก็ไม่เห็นขี้แมวเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่นะคะ ข้างบ้านบีนะ เพื่อนบ้านนะคะ เขาเลี้ยงแมวด้วยนะเพื่อนๆ แมวมันก็มาขี้ที่บ้านเรา ดู นางเปียกอะสงสารนางอยู่ แต่ว่า ช่วยไม่ได้นะคะ
ก็หลังจากที่เรานะคะพาทัวร์นะดูบ้านว่าวันนี้ได้งานอะไร หลังจากนั้นเราก็กลับมาสวมนะคะ วิญญาณแม่บ้านนะคะ ต้องทำอาหาร อาหารของบีวันนี้ก็คือต้มยำนะคะ แล้วก็จะผัดข้าวผัดให้แฟนด้วย บ้านนะคะ พวกเราก็จะทำกันไปเรื่อยๆ เวลาที่ทำแล้วบีก็จะทำคลิปวิดีโอนะคะ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับบีนะคะ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมวิดีโอ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กัน มีคอมเมนต์นะคะ พี่เขาถามมาว่าแฟนของบีอะตอนที่เรียนหนังสือนะคะ เขาเรียนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าเห็นแฟนของบีอะค่ะทำได้ทุกอย่างเลย บีก็ถามแฟนแล้วก็เอามาตอบให้พี่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบีอะตอบกลับอะมันก็ต้องพิมพ์นะคะ แบบยาวมากๆเลยเนาะ บีก็เลยจะมาตอบให้พี่นะคะในคลิปนี้ ว่าแฟนของบีนะคะเขาก็เรียนเป็นเชฟนะคะทำอาหาร 4 ปีนะคะ และเรียนทางด้านเทคนิคนะคะอีกปีครึ่งค่ะ แต่แกบอกว่าแกน่ะไม่ชอบเป็นเชฟนะคะ แกชอบทางด้านเทคนิคมากกว่านะคะ ตอนที่เรียนแฟนของบีเขาก็บอกว่าจะต้องเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ แกบอกว่าแกชอบทางด้านนี้มากกว่านะคะ หลังจากที่เรียนเสร็จนะคะ และแกก็ไปฝึกงานกับบริษัทค่ะ พอฝึกงานเสร็จเรียบร้อย แกก็มาเปิดบริษัทของแกเองก็คือรับจัดสวนนะคะทำงาน service แล้วก็ทำสระว่ายน้ำแฟนของบีค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะคะ เขาบอกว่าชอบเป็นเจ้านายตัวเอง และงานที่ทำอันนี้นะคะ มันก็ไม่มีใครมาวุ่นวายแกทำของแกคนเดียวนะคะ และอาหารของเรานะก็พร้อมแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.